สวัสดีทุกท่าน <laughs> มา มาครับ ก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่ในรายการ ไอ ซี เอช Gamer นะครับ โอเค วันนี้ผมจะมาสอนโหลดเกม จี ที เอ นะครับ แต่รอบนี้ผมจะมาสอนโหลดแบบ แบบว่ายังไงอะ ละเอียดอะ เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บนึงเปิดไฟนะครับ แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง แป๊บ โอเค อึ๊บ ไม่รู้จะมีลมตีไหมหรือเปล่านะครับ ไม่รู้จะมีลมตีไหมหรือเปล่า ขออนุญาตเปิดไฟแป๊บนึงนะ โอเค มาแล้วครับ ก็นะครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนเลยนะ แบบละเอียดเลยนะครับ รอบนี้ผมมาแบบละเอียดเลยนะครับ ละเอียดอ่อนนะครับ จริงๆ รอบนี้มาแบบละเอียดนะครับ เดี๋ยวไปดูเลยนะครับว่าทำยังไงนะครับ อ่ะ อย่างแรกนะให้คุณกดเข้า Google Chrome หรือว่า Internet Browser ก็ได้มั้งนะครับ อ่ะ ไม่มีลงไม่มีลิงก์อะไรแล้วนะครับ อ่า สอน สอนแบบสดๆนะครับ แต่คลิปนี้อาจจะมีลิงก์ให้นะครับ อ่ะ นะ มา นะครับ เดี๋ยวกดเข้านี่เลยนะครับ กดเข้าค้นหานะครับ พิมพ์ พิมพ์ตามผม จี ที เอ เว้น เอ่อ เว้นวรรค ทาโร่ ทำนี้นะ ทาโร่นะ Enter เสียงมัน เสียงมันแบบแตกๆใช่ไหมก็ขออภัยด้วยนะ ถ้าเสียงมันแตกอะ คือว่าผมพูดใกล้ไมค์อะนะครับ จะออกจากไมค์นิดนึงก็กลัวไม่ดังนะครับ เพราะว่าผมไม่รู้ กดเข้าเว็บแรกเลยนะครับ อ่ะ ขึ้นมาหน้านี้ ไม่ต้องตกใจนะครับ จะเลื่อนอะไรก็ตาม ตามสบายอ่ะ อ่ะ ตามสบายอ่ะนะ อ่ะ กดเข้าดาวน์โหลด ดาวน์โหลดเลยเนี่ย เมื่อคุณกดเข้าดาวน์โหลดปุ๊บ มันจะไม่มีหน้าอะไรนะครับ ให้คุณเลื่อนลงมาข้างล่าง เหมือนเดิมครับ แบบที่ผมบอกเลยนะครับ ก็เหมือนเดิมทุกอย่าง ผมจะบอกนะครับ ตัวนี้นะครับ ดูเมาส์ผม ดูเมาส์ผม นี่นะ เมาส์ผมเห็นเปล่า เห็นเปล่า นะครับ ตัวนี้นะครับ เมาส์ เมาส์วงอยู่นะ ตัวนี้นะ คือตัวเกม นะครับ ตัวเกม ตัวนี้ นี่ครับ เมาส์ เมาส์นะ ดูตามเมาส์ ตัวนี้นะครับ คือตัวเข้าออนไลน์ ส่วน ถามว่าโหลดตัวไหนครับ โหลดทั้งสองตัวเลยนะครับ ตัวบนขวานะครับ กับตัวล่างซ้ายนะครับ นะ โหลดสองตัวเลย โหลดเลยนะครับ กดโหลดกันเลยนะครับ แต่ผมนั้นโหลด โหลดไว้แล้วนะครับ โหลดไว้แล้ว ก็กดออก ก็มาหน้า เดสก์ท็อปเรา หลายคนอาจจะงงนะว่าวันนั้นรีวิว Windows สิบ ไปนะฮะ วันนี้ทำไมใช้ Windows เจ็ด ก็คือว่าผมไปลงโปรแกรมมาใหม่นะครับ แต่ลงเป็น Windows เจ็ด นะครับ ก็คือว่า Windows สิบ มัน แพงเฮี้ยเลยครับนะครับ ก็รู้รู้รู้กันอยู่ รู้รู้กันอยู่นะครับ นะ กดเข้า คอมพิวเตอร์ เข้าไปที่ที่เอ่อที่ที่อะไร ที่ที่คุณเก็บไว้อะครับ มันคือที่ไหนอะครับ เออ มันคือที่ไหนอะ ที่นั่นแหละ คุณเก็บไว้ที่ไหนก็ที่นั่นแหละนะครับ อ่า สมมติผม อันนี้ผมสมมติผมโหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ เออ แม่ง มานะครับ ก็จะได้หน้านี้ หน้านี้มานะครับ ให้คุณกด เข้าไปในไฟล์นะครับ ไฟล์ที่คุณดาวน์โหลดมานะครับ เออ ผมลืมบอกไปนะ ผมลืมบอกไป เอาจริงๆนะครับ เอาจริงคุณไม่ต้องโหลดตัวเข้าออนไลน์ก็ได้นะครับ อ่ะ เออ โห ได้ไงเนี่ย อ่ะ ขอ ขออภัยด้วย ขออภัยด้วยจริงๆนะครับ ขออภัยด้วยจริงๆนะครับ เอาจริงคุณไม่ต้องเข้าตัวออนไลน์ก็ได้นะครับ เออ ผมลืมอ่ะ ขอโทษด้วยนะครับ นะครับ ผมลืมจริงๆ ลืมจริงๆ อันนี้ลืมจริงๆครับ อ่ะ เมื่อคุณโหลด อ่ะ คุณ ยกเลิกนะสำหรับตอนนี้ใครโหลดอยู่นะครับ ยกเลิกเลยนะครับ ตัวเข้าออนไลน์อ่ะ ที่ว่า สิบเอ็ด เมกอะครับ โหลดไอ้ เจ็ดร้อย เอ็ม บี มานะครับ แต่ไม่ต้องโหลดไอ้ตัว สิบเอ็ด เมกมา เพราะว่าเขาแตกไฟล์ปุ๊บเขาแถมมาให้ใน แถมมาให้เลยนะครับ โอเค ก็อย่างแรกนะให้คุณกดคลิกขวานะครับ extract extract file เอ้ย extract here extract here นะครับ extract here อ่ะ เมื่อคุณ extract here เสร็จปุ๊บ คุณแตะไปที่ไหนอ่ะ คุณก็เข้าไปที่นั่นแหละ ผมแตะไปที่ไดดีนะครับ จี ที เอ San อ่ะ มันจะได้มาไฟล์เป็นตัวนี้นะครับ ดึงออกมาให้ดูเลย อุ้ย ไม่ได้ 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 นานนานนาน ไม่ได้ ไม่ได้ นานนาน โอ้ อะไรอ่ะ แย่ แย่ อย่างนี้มันแย่มาก อ่ะ เดี๋ยวใหม่ครับ เข้า เข้า เข้าไปที่นี่เลย ที่เขา ที่เราแตกไฟล์นะครับ อ่ะ เราแตกไฟล์ไปที่ไหนก็ว่ากันไปตามบทเรื่องนะครับ อืม ผมแตกไว้ที่นี่ คุณจะได้มาเป็นตัวนี้นะครับ นี่ เอ้ย ยัง ยัง คุณจะไม่มีไอตัวนี้นะครับ ดูตามลูกศรผม จะไม่มีตัวนี้นะครับ เนี่ย ตัวรูปผู้หญิงครับ จะไม่มีครับ ตัดออกไป คุณจะได้แค่ตัวนี้นะครับ แล้วคุณจะเห็นอันล่างสุดนะครับ มันจะเป็นตัว ตัว ตัวนี้นะครับ นี่ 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 ออกมาลูก โอเค มันออกมาแล้วนะครับ ท่านผู้ชม นี่ครับ คุณจะได้เป็นตัวนี้นะครับ ตัวเข้าออนไลน์ จี ที เอ Taro แซมอะแซบอะไรเนี่ยนะครับ เออ นั่นแหละ ช่างมัน นะครับ อ่านผิดอ่านถูกก็ปล่อยมันไปนะครับ อย่าไปสนใจ นะครับ กด ดับเบิลคลิกเข้าไปเลยนะครับ กดให้ดูเลยเนี่ย อ่ะ เลือก เลือกที่จะลง สมมุติ ผมเก็บไว้ เก็บไว้ จี ที เอ San ไว้ที่คอม อ่า ผมเก็บไว้ที่คอมพิวเตอร์ ไดดี จี ที เอ จี ที เอ San โอเค ตามนี้นะ อ่ะ ใครที่เก็บไว้แบบผมก็กดตามผมเลยนะครับ กด install install อ่า install ไปเลยนะครับ ผม install ไหมวะ install install ผมจะ install ไหมวะ ที่ผมนั้นลงไปแล้วครับ ก็รอมันโหลดนะครับ ไม่นานนะผม ผมลงตอนแรกไม่นาน อ่า เมื่อลง โอ้โห หน้าบ้านแว้นรถจังเลย อะไร โอ้ แย่แย่ อย่างนี้นะครับ อ่ะ กด finish ไปเลยนะครับ เรียบร้อยนะฮะ เรียบร้อย อ่ะ ยัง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  ใจเย็น ใจเย็น <laughs> นะครับ อ่ะ จะได้สองตัวนี้มาด้วยนะท่านผู้ชม เห็นเปล่า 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 เห็นเปล่าเนี่ย นะครับ สองไฟล์นี้นะครับ สำคัญมากๆนะครับ ถ้าไม่ลงอาจจะเล่นเกมไม่ได้นะครับ คิดว่า นะ อืม นะครับ ให้คุณลงเป็นตัวที่สองนะครับ ตัวแรกผมเคยลง ผมลงไปแล้วมันไม่ดีเท่าไหร่นะ ผมว่าลงตัวที่สองนะครับ แบบแอดแม็กเขาลง น่าจะใช่ ไม่รู้ไม่แน่ใจนะครับ ก็ตามนั้น กดตามผมเลย กดคลิกขวา กด Extract here Extract here นะฮะ ไม่ใช่ ไม่ใช่นั่น กด Extract here เสร็จปุ๊บ มันจะได้มาหน้านี้นะครับ กด yes to all yes to all เรียบร้อย อ่ะ เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะ รอแป๊บนึงนะครับ คอมช้าจริงๆ อยากเปลี่ยนเมนบอร์ดใหม่มากนะครับ ใครบริจาคได้นะครับ ช่วยบริจาคผมด้วย <laughs> เราเล่นนะ แต่อยากบริจาคก็ได้นะครับ ไม่ว่ากันนะครับ ไม่ว่ากันนะ ก็เดี๋ยวรอมันก่อน ทำไมมันช้าจังวะ ไม่ ไม่แน่ใจนะ ไม่แน่ใจจริงๆ อ่ะ เมื่อลงไอ้สองตัวนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็เข้าเล่นเกมนะครับ ถามว่าเข้าเล่นยังไง เข้าเล่นนะครับ ก็กดไอตัวผู้หญิงนี้นะครับ นี่ครับ ถามว่าจะดึงไปหน้าเดสก์ท็อปทำไง ผมก็สอนไปแล้วนะครับ กดคลิกขวาที่ไอภาคไอตัวผู้หญิงนะครับ แล้วก็นี่ครับ cat อะไรเนี่ย cat shoot shooter อะไรเนี่ยนะครับ กดไป คุณจะได้มาสองตัวนะครับ เห็นไหม คุณลากไอตัวที่มันมีคำว่า s shooter S H O R T C U T ลากนั้นออกไปนะครับ มันจะได้เป็นตัวนี้นะครับ ตัวข้างนอกเห็นไหม เนี่ยจะได้เป็นตัวนี้นะครับ นะครับ แล้วก็มันแถมภาคออฟไลน์ให้ด้วยนะครับ ภาคออนไลน์ได้ด้วย แต่บางคนนะครับอาจจะงงนะครับว่าสำหรับคนที่เล่นใหม่ๆครับ อาจจะเล่นไม่เป็นนะ เข้ายังไง กูล่วงเลยพูดคำนี้ ล่วงเลยเนี่ย ฮะ นะครับ ล่วงเลยจริงๆ พูดคำนี้ เข้าไง double click เข้าไปครับ ถามว่า double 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 เลยอะ double double click เข้ามาครับ นะครับ มันเป็นของมันจะไม่มี มันเป็น มันจะไม่มีอย่างนี้ขึ้นนะครับ สีฟ้าเห็นไหม สีฟ้า มัน อันนี้คือเซิร์ฟนะครับ มันจะไม่มีอย่างนี้ขึ้นนะครับ คุณต้องไปเอา ไอ พี มาก่อน ไอ พี เอามาจากไหนนะครับ ไอ พี มาจากไหน เอ้า แล้วไอ้นี่มาจากไหนวะเนี่ย <laughs> นะครับ ผมก็งงเหมือนกัน นะครับ ไอ พี มาจากไหนครับ อยู่ใต้คลิปเลย ไปก๊อปเอาได้เลยนะครับ อยู่ใต้คลิปเลยนะ ไอ พี นะ แต่ผมจะไปสอนเอาด้วยแล้วกัน Google อีกที พิมพ์เหมือนเดิมนะครับ ไม่มีเพิ่มเติมนะครับ เขาไม่มา อะไรไม่มา ไม่รู้ <laughs> นะครับ อ่ะ เข้า Google เหมือนเดิม พิมพ์ จี ที เอ Taro รอครับ เกี่ยวที่ผมอัดคลิปเนี่ยแหละ มันแย่มากนะ การอัดคลิป นี่ครับ กดเข้า จี ที เอ Taro เซิร์ฟ เว็บ เอ้ย ไม่ใช่เซิร์ฟ เว็บเดิมครับ เว็บเดิม เว็บเดิม นี่ครับ จะเห็น ไอ พี นะครับ เห็นไหม เป็นเลขอะ คุย talk นะครับ คุยใน talk คุยใน อ่า เลข talk นี้จะอยู่ใน ในเกมนะครับ ข้างล่างมุมขวานะครับ ผมขอไม่เข้าเกมให้ดูแล้วกัน มันแหลกน่าดูเลย คอมกาก อัดคลิปไม่ได้ เหี้ย อยากได้เป็นบอร์ดใหม่ <laughs> นะครับ อ่า คุณก็ก๊อปนี่ไปเลยนะครับ สีฟ้านะครับ เห็นไหม อืม ก็ก๊อปไปเสร็จปุ๊บ คุณเข้า นี่นะครับ เข้าตัวออนไลน์นะครับ เอออย่าลืม อย่าลืม อย่าลืมตั้งชื่อข้างบนนี้ด้วยนะเนี่ย เนี่ย ของผมชื่อ ไอ ซี เอช Gamer หนึ่งเก้าหนึ่ง นะครับ ตอนนี้ก็ย้ายมาเล่นเซิร์ฟ จี ที เอ Taro ละ นะ ไม่ต้องมาขอตังค์กันละ <laughs> กดติ๊ก ติ๊กถูก ติ๊กฉุย ติ๊กถูกนะครับ ติ๊กถูก เมื่อติ๊กถูกเสร็จปุ๊บ คุณจะเห็น อ่า ช่องว่างแบบนี้นะครับ ถ้าคุณ ถ้าคุณก๊อปมานะครับ คุณจะไม่ต้องมาใส่เลย มันน่าจะใส่อัตโนมัติ สมมติผมก๊อปมา แล้วทำไมกูไม่ก๊อปมาวะ <laughs> นะครับ อ่ะ ผมก๊อปมา ผมก๊อป อ่ะ ผมก๊อปปุ๊บ อ่ะ ก๊อป เอ้ย ไอ้ห่า ก๊อปอะไรมึงเนี่ย โอ้ย มันแย่ มันแย่ ก๊อป ก๊อป ก๊อปตีก๊อป นี่เห็นไหมครับ ผมกดติ๊กถูกข้างบนนี้นะครับ สีเหลืองๆนี่ครับ มันขึ้นมาอัตโนมัติเลย เหมือนมันรู้อะ <laughs> อ่ะ ถ้าคุณคิดว่ามัน ถ้าคุณคิดว่าแบบกลัวมันจะเป็นของคนอื่นอ่ะ คุณลบนะครับ แล้วก็ใส่ใหม่ก็ได้นะครับ อ่ะ ปึ๊บ อ่ะ มันขึ้นอย่างนี้นะครับ คือว่าผมมีเซิร์ฟเวอร์นี้อยู่แล้ว ก็คือเซิร์ฟนี้นะครับ คนเล่นก็ร้อยกว่าคนนะครับ อ่า สำหรับคนที่ไม่รู้นะครับ ก็นี่อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ โอเค คง คง ผมว่าคลิปนี้อาจจะช่วยสำหรับคนที่โหลดไม่ได้นะครับ อ่ะ นะครับ ก็อุตส่าห์มาทำคลิปให้ใหม่อีกรอบนะ สำหรับคนที่ดูแล้วไม่รู้เรื่อง ผมแม่งไปดูแล้ว ไอ้ห่า มัน คือว่าตอนนั้นผมยังไม่มีโปรแกรมนี่ไง อัดคลิปไง ก็เลยเออ ไม่ ไม่ได้อัดนะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ channel ผมด้วยนะครับ นะ ก็สำหรับคนที่ขออะไรมามากมายนะครับ เดี๋ยวไว้ว่างๆผมจะจัดให้นะครับ ก็เดี๋ยวบอกไว้ก่อนนะ สำหรับคลิปนี้ก็สำหรับคนที่เอ่ออยากให้ผมเล่นเกมอะไรนะครับ ก็ลองพิมพ์มาดูนะครับ แต่ขออย่างหนึ่งไม่ใช่เกมคอมนะครับ ขอเป็นเกมในโทรศัพท์ เพราะก็รู้ๆกันอยู่ว่าผมแคชเกมในโทรศัพท์นะครับ ก็เดี๋ยวเข้า channel ก่อนปิดคลิป ปิดคลิปต้องเข้า channel <laughs> นะครับ ก็เออ ขอฝากอีกอย่างนึงครับสำหรับท่านผู้ชมนะครับ ก็ คือว่าสำหรับคนที่ดูคลิปผมนะครับ ก็ฝากไปกด channel ฟุกคุง ฟุกคุงนะครับ ดูคลิปผมได้เลยเนี่ย นี่ครับ channel ฟุกคุงนะครับ ไปกดกันเลยเนี่ย ตอนเนี้ย รีบไปกด subscribe เลยครับ ขอร้องนะครับ ให้ไปกด ขอร้อง อย่าหยุดร้อง คนละรายการ <coughs> โอเค สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปอีกทีนะครับ โอเค ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า แล้วก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ channel ผม ให้คลิปนี้ ให้ทุกอย่างนะครับ นะ ใครขอเกมอะไรก็บอกมานะ เกมในโทรศัพท์ โอเค เดี๋ยวจัดให้ ไว้เจอกัน see you again จุกกู้ บาย